โครงการฝากบ้าน เอ๊ย ฝากน้องไว้กับพายุ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแม่ขา
ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็คิดว่าเขาเลี้ยงแหละ
อืม
ในความคิดเขาอะคือเขาเลี้ยงอยู่แหละ
<laughs>
ค่ะ
คำพูดคำจาของเขานี่คือเหมือนเขาจำมาจากยังไงคะ
ก็เวลาตัวเองแบบว่างอแงแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เหมือนอาจจะเคยโดนปลอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจำมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
หนึ่งประโยคได้หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าลึกๆใช่
อืม
ใช่
เอ็นดูไหมตอนได้ยิน
ตอนที่แม่เห็นแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบ
ก็ตลกว่า <laughs> เออคิดได้เนาะหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊ะเราเคยไปพูดให้เขาฟังตอนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีตอนที่เขาแบบเหมือนงอแงมากๆแล้วแบบใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
เออ
ช่วย ช่วยได้ไหมคะ?
ก็ช่วยไม่ได้หรอกถ้ากับกับน้องอะช่วยช่วยไม่ได้เพราะว่าน้องก็ไม่ไม่ไม่สนแล้วไงเออ
อา
แล้วโครงการนี้นี่ยังใช้ได้ต่อเนื่องไหมคะฝากน้องไม่กับยู
คือจริงๆอะ แป๊บแป๊บอะไรอย่างเงี้ยได้นะทางพี่สายกับทางพี่ผาอะไรเงี้ยสังเกตว่าเด็กอ่ะเขาจะเวลาเขาอารมณ์ดีๆนะเขาจะมี
อืม
energy อะไรอะไรอย่างเงี้ยกันในในแบบที่ว่าแม้แต่ผู้ใหญ่อ่ะก็ยัง ยังยังไม่มีเคมีแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีแบบตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยก็ก็เอาเอามาเขามาวางกองกองด้วยกันน้องเขาก็ยิ้มกับพี่อะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ เออ
เขารู้กันเลย
อะไรนะคะ
เหมือนเขารู้กันเหมือนแบบ
เออเหมือนเขาคงเขาคงรู้กันอ่ะเด็กมันคงมีแบบมันคงมีพลังงานอะไรอีกแบบหนึ่งที่แบบที่เราไม่มีอะไรเงี้ย
แล้ว
เราเคยแอบ
อืม
จริงๆเขาช่วย
ฟังไหมเขา
ช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมคะนอกจากตอบแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะแบบว่าเล่นแบบหยอกหยอกน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบจะองจะเอ๋อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถึงขั้นแบบว่า
ป้อนข้าวน้องได้ไหม
ป้อนข้าวน้องหรือว่าแบบคืออุ้มน้องก็ยังแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะไหวคือให้เขาอุ้มได้แต่เราก็ต้องยืนยืนดูอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs>
พี่พาสู้แล้วแต่น้องเกลสู้กลับไหมคะ
อืม
ใช่น้องเกลสู้กลับน้องเกลแบบคือน้องเกลคือขึ้นแล้วไง
อืม
ขึ้นแล้วมันเอาเอาเอาไม่ลงเออเออ
อื อๆ ๆ
แล้วสงบโดยยังไงคะตอนนั้นป้าเจี๊ยบ
ก็ต้องป้าเจี๊ยบใช่
อืม
ดู เห็นเห็นแบบ moment เวลาเขาเลี้ยงน้องแบบทนุถนอมเป็นยังไงบ้างคะพี่ชมในความแบบ
คือพี่พาเนี่ยเขาจะแล้วแต่อารมณ์นะบางบางบางทีเขาก็จะ
อืม
ก็จะเป็นอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยค่ะจะอ่อนโยนจะแบบว่าพูดจาอะไรแบบโอ้โหแบบโตเหลือเกินอะไรเงี้ย
อา ๆ
แต่ว่าบางทีเขาก็จะหมั่นเคี้ยวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบไปไปขยำน้องแบบแรงๆอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องคอยเตือนเนี่ยเด็กผู้ชายอะนะ
อืม อืม เวลาเขาคุยกับน้อง เขาคุยยังไงอะ เขาคุย พูดอะไรกับน้องอะ
ก็ พูดเหมือนตัวเองแบบโตมากอะ feel feeling ประมาณนั้นอะ
อืม
inner ประมาณนั้นแบบเหมือนสอนน้องแบบอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าแบบบางทีแบบจังหวะอย่างเงี้ยเราแบบเราโมวแต่ดูแล้วเราก็ขำแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยอืม
สอนน้องด้วยเหรอ? เออ ๆๆๆอืม <laughs>
พัฒนาการน้องเกลเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ฟันขึ้นละอ่าตอนนี้ฟันฟันล่างโผล่มาให้เห็นแล้วแล้วก็ฟันบนก็กำลังจะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ความนะแล้วก็จำเริ่มจำจำหน้าหลายๆคนได้คนในครอบครัวอะไรเงี้ยจำได้ค่ะ
เรียกแม่ได้หรือยัง
ยัง <laughs> แต่ว่าน่าจะรู้ชื่อตัวเองแหละคิดว่าน่าจะเริ่มรู้ชื่อตัวเองแล้วแบบว่าเวลาเรียกเกลอะไรเงี้ยเขาจะหันค่ะ
อา อา
เขาดูติดใครมากกว่าคะ
ตอนนี้ก็น่าคงติดป้าเจี๊ยบที่สุดนะค่ะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วบางทีแม่ต้อง ออกมา ทำนู่นทำนี่มาอะไรเงี้ยไปรับส่งพี่ๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะก็จะอยู่ติดกันตลอดอะไรเงี้ย
มีปฏิกิริยาที่แตกต่างไหมคะ
ค่ะ
เวลาเขาเจอแม่กับเจอป้าเจี๊ยบ อะไรอย่างเงี้ย
เขาฉันว่าเขาก็รู้แหละว่าว่าว่าคนนี้เป็นแม่เพราะว่ากินนมเราเนาะว่าก็รู้ว่าคนนี้เป็นแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็
เออ
อันนั้นคือความที่แบบว่ามันติดกันแบบมากๆอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็เขาก็อาจจะรู้ใจกันบางทีบางจังวงบางจังหวะอะไรเงี้ยทำอะไรก็อาจจะแบบถูกใจกว่า
อืม ถ้าเขาร้อง หรือเขา เขาหันไปหาป้าเจี๊ยบก่อนเลยไหมคะ?
เออ ไม่ค่อยร้องนะ ไม่ไม่ค่อยแบบว่าอยู่เฉยๆแล้วแบบร้องอะไรเงี้ยไม่มีคือถ้าร้องก็คือมีมีเหตุผลแหละอืมค่ะ
ถือว่าเลี้ยงง่ายเนาะแม่เนาะ
ถือว่าเลี้ยงง่ายมากค่ะค่ะ
อุ๊ย <laughs> ถ้าอยู่กับพี่ชาย พฤติกรรมเขามันจะมีความแบบเลียนแบบแบบพี่ชาย อะไรอย่างงี้ไหมอะคะ?
หมายถึงน้องเกลจะเรียนแบบพี่ชายไหม
ใช่ๆ
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ายังก็ยังแบเบาะอยู่เนาะยังทำอะไรมากไม่ได้อะไรเงี้ยอืม
อืม ความซนล่ะคะ ว่าแบบมันพอจะฉายแววไหมคะ?
คือเดาว่าน่าจะแสบคิดว่านะคิดว่าน่าจะแสบแล้วก็คือเขาบอกว่าเด็ก
อา
ที่ ที่เป็นน้องอ่ะที่แบบมีพี่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะโตเร็วเพราะว่าเขาเห็นพี่ๆทำอะไรเนี่ยเขาก็จะอยากทำตามอยากทำได้พวกนี้เขาก็บอกว่าจะเด็กจะเดินเร็วจะพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นพี่ทำแล้วก็แบบว่าอยากทำตาม
อืม อา อืมซึ่งเราก็เบาพี่ไม่ได้ด้วย
อ่า เบาไม่ได้อ่า
<laughs> โอเค
อ่ะ
อา
เห็นว่าจะไปปารีส
ปารีส
ใช่ค่ะ
แล้ว เมื่อไหร่ยังไงคะชม
เอ่อบินพรุ่งนี้ค่ะบินพรุ่งนี้
ไปทวงบัลลังก์พรมแดง
เป็นไงบ้างคะ?
โอ้โหไม่อันนี้ไม่ใช่พรมแดงนี่ไปเอ่อ fashion week ค่ะ fashion week
ค่ะอันนี้เป็นงานอะไร
ห่างหายไปนานเหมือนกันนะแม่
แบรนด์อะไร
เอ่อเดี๋ยวให้ติดตามว่ามีแบรนด์อะไรบ้างค่ะ
อา อ๋อ มีหลายแบรนด์ หลายแบรนด์เลย
ค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะแบบมันห่างด้วยโควิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปเยือนนานแล้ว
เป็น
ก็พกยาไปเยอะมาก
พกยา อันนี้น้องๆไปด้วยไหม
ไม่ได้เอาไปอ่ะไม่ได้เอาไปค่ะก็เออคือตารางมันค่อนข้างจะแน่นมากแล้วก็คือเอาไปเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาอยู่ดีเพราะว่าเราไปทำงานเนาะแล้วก็เออจริงๆปารีสก็ไม่ใช่เมืองที่แบบมันเป็น จะพูดยังไงจะบอกว่าไม่ไม่เป็นมิตรกับ
อืม
กับเด็กมากสักเท่าไหร่เออมันไม่ได้ชิลอะไรเงี้ยมาถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
ไม่ได้ชิลขนาดนั้น
แล้วก็เป็นช่วง fashion week ด้วยอะไรเงี้ยสภาพ มันจะวุ่นวายอะไรเงี้ยเขาก็เราจะปล่อยให้เขาไปเที่ยวกับ ป้าเจี๊ยบหรือกับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็
อืม
ไปก็กลายเป็นว่าห่วงหนักกว่าเดิมที่ว่าอยู่อยู่ทางนี้ดีกว่า
อันนี้ต้องไปกี่วันคะรอบนี้
รวมเดินทางเจ็ดวัน
อื
เป็นอาทิตย์แต่ต้องห่างน้อง
เป็นโหมดห่างลูกใช่ไหมคะ
ใช่ คือเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าจากลูกแล้วแบบว่าสะเทือนขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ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 
เพราะว่าก็คือประมาณสามปีแล้วเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะ แล้วก็อ่ะช่วงปีที่แล้วเราก็อ่ะมีเดินทางก็คือไปด้วยกัน พอที่แบบพอจะเดินทางไปเที่ยวได้ก็มีไปด้วยกันแต่ว่า คือตั้งแต่โควิดมาก็คือไม่เคยไม่เคยห่างเขาเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เขาค่อนข้างจะรู้เรื่องขึ้นมากๆ แล้วก็ ติดเรามากอย่างเงี้ยก็คราวนี้ก็รู้สึกสะเทือนนิดนึง
เออ แล้วเราต้องบอกบอกเขายังไงอ่ะ
ก็บอกก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวแม่ไม่อยู่เจ็ดวันนะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่รู้ว่าเจ็ดวันคือคืออะไรอ่ะเออ
คืออะไร เออ
พี่สาย
อะไรนะจ๊ะ
คุณยายต้องคุณยายดูแล
คุณยายไม่ดูเหรอ
ก็ตอนนี้เท่าที่บรีฟกันไว้กับป้าเจี๊ยบอะ <laughs> คือหนึ่งคือโรงเรียนเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ ก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนละก็ลืมลืมไป ตอนเย็นก็อัดกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ก็อัดกิจกรรมอะไรเงี้ยก็มีวางแผนไว้แล้วว่าให้เขาแบบสนุกแล้วก็ให้เวลามันผ่านไปเร็วๆอะไรเงี้ย
ทีนี้หลายคนคาดหวัง
ปั๊มอยู่
ก็ไปฟังที่นู่น
ใช่ เคยทำมาแล้ว เคยทำมาแล้ว ตอนคาน
แต่คนคาดหวังกับแฟชั่นชุดของพี่ชมที่แบบจะไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ยังไงคะการเตรียม
ทำการบ้านหนักไหมคะ
ทำการบ้านยังไงบ้าง
ตัว
ทำการบ้านยังไงบ้างอะคะก็ ทำยังไงก็ อยากให้เป็นตัวเองที่สุดค่ะอยากให้เป็นก็ให้เป็นให้เป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นตัวเรา <laughs> มันก็อาจจะมีบ้าๆบอๆมีแบบอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆค่ะ
อันนี้คือเป็นงานแฟชั่น แรกในรอบสามปีเลย
สำหรับเราใช่ไหมคะ ใช่ก็คือเอ่อ ครั้งสุดท้ายนี่ก็คือ มกรา ก่อนโควิดอ่ะน่าจะสองมกราสองพันยี่สิบ
เออเออ
อืมใช่ครั้งสุดท้าย ค่ะ
ก็ comeback นิดนึงกลับมาเป็นแบบ fashionista ต้องทวงคืน
เออ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเออมันก็ต้องกลับไปเพราะว่าอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ relationship กับ แบรนด์ต่างๆ ที่เราเคยร่วมงานกันที่เคยทำงานกันมันก็ผ่านมาสามปีแล้วเนาะมันก็ต้องกลับไป เชื่อมนิดนึงค่ะ
คนคนรอดูแม่คนรอเจออยากจะเห็นภาพแน่นอนว่าต้องมีการแชร์กันเยอะมากอะไรอย่างนี้
ค่ะฝากฝากแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> เออโอเคโอเคค่ะแม่จ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ